วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเทคนิคการเทรดสั้นทองคำที่เพิ่งวิจัยเสร็จไม่นานมานี้ จุดเด่นข้อแรกคือไม่มี indicator เลยแม้แต่ตัวเดียว จุดเด่นข้อที่ 2 คือเทรดสั้นบนกราฟ M15 หรือ Time Frame 15 นาที และจุดเด่นสุดท้ายคือใช้แค่ High Low ของวันก่อนหน้าเท่านั้น และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือกำไรจากการทดสอบพุ่งไปถึง 529%โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้นเองครับ แต่เหมือนเดิมคือเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้เชื่อในสถิติ เดี๋ยวเราลองไปดูสถิติของคลิปวิดีโอนี้กันก่อนแล้วค่อยมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรด และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง Line @sharingtrades School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้ว let's go. จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนนะครับว่าผมทำการทดสอบระบบนี้บนกราฟของทองคำ Time Frame 15 นาทีบนกราฟของ Tickmill Broker บน tradingview Platform นะครับดังนั้นเพื่อนๆที่นำระบบนี้ไปทดสอบแต่เป็นแพลตฟอร์มอื่น หรือว่าใช้โบรกเกอร์อื่น อาจจะได้ผลที่คลาดเคลื่อนไม่ตรงกับผลที่ผมแสดงหน้าจอณตอนนี้นะครับทุนหมื่นเหรียญนะครับในระบบเทรดสั้นนี้ RR 1.5 เท่า Risk per trade ผมใช้ 5% เหมือนเดิม มาดู win rate ชนะอยู่ 61%นะหมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆเทรด 10 ไม้ เพื่อนๆจะพบไม้ที่เข้า TP นะครับหรือว่าชนะถึง 6 ไม้กำไรนะครับในระยะเวลาทั้งหมด 5 เดือนนะครับลืมแจ้งว่าผมทำการทดสอบตั้งแต่วันที่ 1 เดือนมกราคมปี 2025 จนถึงปัจจุบันคือสิ้นเดือนพฤษภาคมปี 2025 นะครับ turn กำไรได้สูงถึง 529%นะครับถ้าเอา 5 หารไวๆก็ ผลกำไรก็ใช้ได้นะฮะสำหรับระบบนี้นะ turn สูงจริงๆนะครับอยากให้เพื่อนๆติดตามให้จบ เทรดไปทั้งหมดนะครับ 5 เดือนเทรดไป 75 ไม้นะครับ ชนะ 46 แพ้ 29 ไม้ Profit Factor สูงถึง 2.38 Maximum Drawdown นะครับ อยู่เพียงแค่ 20.98% เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่รีดกำไรได้ดีมากๆนะครับ บนความเสี่ยงที่ต่ำนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยากได้ตัว Maximum Drawdown ที่ต่ำกว่านี้นะฮะ ก็ลด Risk per trade ลงตรงนี้นะครับกำไรก็จะลดลงนิดหน่อยนะ แต่ผมว่าระบบนี้เชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะถูกใจและนำไปต่อยอดได้นะครับสำหรับการเทรดสั้นจบในวันทองคำ M15 นะครับ เดี๋ยวลองไปดูการ setup หน้าจอกันนะครับ ซึ่งมันไม่มี indicator เลยแม้แต่ตัวเดียว ถ้ามี AI เทรดแทนคุณตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมระบบป้องกันการล้างพอร์ต คุณจะกล้าลองไหมครับ และนี่คือ AI Forex Hunter AI ที่อยู่ในตลาดจริงมายาวนานกว่า 3 ปีทำกำไรต่อเนื่องมีความเสถียรบนความเสี่ยงที่ต่ำ ในระบบมี Stop Loss ทุกไม้และระบบ Auto Stop เมื่อพอร์ตแตะ Maximum Drawdown 30%มีลูกค้าใช้งานจริงกว่า 1,000 ท่าน ทั้งในประเทศและทั่วโลก พัฒนาโดยทีมงานวิศวกรประสบการณ์มากกว่า 14 ปีในตลาด Forex ลูกค้าสามารถติดตั้ง robot trade ได้เอง หรือจะให้ทีมงานติดตั้งให้ก็ได้ครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้จากราคาปกติ 22,000 บาท เหลือเพียง 13,000 บาท ยังไม่พอนะครับ สามารถผ่อน 0%นาน 10 เดือน ตกเดือนละเพียงแค่ 1,300 บาทเท่านั้นเอง ทักมาวันนี้พิมพ์สนใจ AI รับรายละเอียดและโปรโมชั่น 13,000 บาททันทีครับ AI Forex Hunter ปล่อยให้ระบบ AI ทำเงินแทนคุณ มาถึงช่วง Setup หน้าจอ Setup Template นะครับ อย่างที่บอกนะว่าวันนี้เราจะไม่ได้ใช้ Indicator เลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ อย่างแรกที่เพื่อนๆต้องทำก็คือเปิดกราฟ Time Frame 15 นาที หลังจากนั้นเพื่อนๆมากด Setting นะครับ คลิกขวาที่หน้าจอแล้วกด Setting แล้วก็มาที่ Event หลังจากนั้นมาติ๊กถูกนะครับที่หน้าคำว่า Session Break ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบ่งเป็น Section Break นะครับในแต่ละวันให้นะครับอย่างเช่น ผมเริ่มตรงนี้นะวันที่ 13 พฤษภาคมนะฮะ 10 โมง 45 ก็จะไปจบวันที่ 14 พฤษภาคมตอน 10 โมง 45 เช่นเดียวกันนะ ตรงนี้เป็น UTC บวก7นะฮะ ก็จะเป็นเวลาบวก7 Bangkok นะครับ หรือว่ากรุงเทพนั่นเองนะเพื่อนดูนะ ตรงนี้เซตที่ถูกต้องนะครับ ที่มุมล่างขวามือตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนใช้ Tickmill เนี่ยอาจจะมีเส้นแบ่งตรงกลางตรงนี้โดเดขึ้นมานะครับ ก็เป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เพื่อนๆไม่ต้องดูเส้นนี้ไปเลยนะ เวลาเราใช้ในการเทรดนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆทิ้งเส้นนี้ไปเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของ session break มันก็เลยขึ้นให้นะครับ เป็นแพลตฟอร์ม tradingview โอเค เดี๋ยวลองไปดูเทคนิควิธีการเทรดกันนะครับ ตรงนี้สอนแค่ในการเซตหน้าจอเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน มาถึงช่วง 3 step ในการเทรดนะครับ เพื่อนๆจับตาดูดีๆ short note กันดีๆนะครับ เทคนิคนี้เด็ดจริงๆนะครับ 500 กว่าเปอร์เซ็นต์ อย่างแรกคือผมจะรอให้มันจบวันไปก่อนนะครับ แบ่ง section ให้เรียบร้อยก่อนอ่ะเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตรงนี้มันจะแบ่งตั้งแต่วันที่ 2 ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะไปจบ start วันใหม่ก็คือ section ใหม่วันที่ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะรวม 2 3 4 ไอ้ 3 4 นี่ไม่ต้องงงนะครับ 3 4 มันจะขึ้นเส้นตรงนี้มา นั่นก็คือเส้นวันเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับ Tickmill Broker จะมีเส้นนี้ขึ้นมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเส้นวันศุกร์นั่นแหละนะครับเสาร์อาทิตย์เราก็จริงๆแล้วเราไม่ได้มารวมนะครับ ตลาดไม่ได้เปิดแต่ว่า session break ของ tradingview Tickmill นั้นมีแบ่งขึ้นมาให้ด้วยนะครับ เราจะมองแค่เส้นนี้นะครับ จนถึงเส้นนี้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Tickmill นะ มองแค่นี้นะครับ เส้นนี้เราไม่ได้มองนะครับ ตัดทิ้งไปเลย โอเคปะพอจบ session break ตรงนี้เต็มๆแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำการมองหาจุด high และ low นะครับ สูงสุดเนี่ยจุด high อยู่ตรงนี้ low อยู่ตรงไหนครับ low อยู่ตรงนี้ เจอเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนทำอะไรต่อ ตีเส้นนะครับ แนวนอนตรงบริเวณนั้นแหละ จุด high และ low นะครับ แบบนี้เลย high ตรงนี้ low ตรงนี้ อันนี้คือ step ที่ 1 ทันไหมเพื่อนๆ step ที่ 2 ถัดมานะครับ ผมจะรอให้แท่งเทียนนะครับ วิ่งขึ้นไปเบรกด้านบนนะครับ หรือมันอาจจะลงมาเบรกด้านล่างก็ได้ อันนี้คือ step ที่ 2 ลองไปดูนะครับว่าสถานการณ์นี้กราฟวิ่งขึ้นไปทางไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟนั้นเบรกนะครับคำว่าเบรกของผมคือต้องมีราคาปิดได้สูงกว่าด้วยนะครับ อย่างเช่นแท่งก่อนหน้าเนี่ย เช่นแท่งนี้นะครับ ขึ้นไปแย่แบบนี้ปิดไม่ได้สูงกว่าไม่นับนะครับ เราจะมาดูกันที่แท่งนี้ครับ แท่งนี้คือแท่งสำคัญนะครับ แท่งที่มันมีการเบรก อันนี้คือ step ที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยแท่งนี้นะครับ คือ step ที่ 2 พอเจอ 2 step เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่ออเดอร์ได้เลยนะครับ ที่ราคาปิดของแท่งที่เบรกและ SL วางไว้ที่ low เผื่อ buffer เล็กน้อย RR ตั้งไว้ที่ 1.5 เท่าครับคำนวณความเสี่ยงให้ดีนะฮะแค่นี้เองครับเพื่อนๆ จบนะครับ 1 วัน ถัดไปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลุยต่อนะครับทำอย่างไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอ session break นี้จบก่อนนะเดี๋ยวให้ play กันยาวๆให้ดูนะครับ พอจบวันเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคืออะไร มองหาจุดเลยครับ จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของวันนะครับ จุดสูงสุดตรงนี้ ต่ำสุดก็อยู่ตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ตีเส้นแนวนอนออกไปนะครับ ปึ้ง ตีเป็นกรอบแบบนี้เลย เพื่อรออะไรครับ เพื่อรอเล่นวันถัดไปนั่นเองนะครับ รอเล่นวันถัดไปนะฮะ เมื่อไหร่มีแท่งที่มันเบรกนะครับ ปิดได้สูงกว่า เพื่อนๆก็มาเข้าออเดอร์นะครับ เจอแล้วนะครับ แท่งที่เบรกแล้วปิดได้สูงกว่าคือแท่งเทียนแท่งนี้ ทันไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์ตรงนี้ SL วางไว้ที่ low RR นะครับ 1.5 เท่าเหมือนเดิม อันนี้หน้างานจริงเลยนะครับเพื่อนๆ TP ไปอีก 1 ไม้ ไปต่อนะครับ ไปต่อนะครับ ไปต่อ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรออะไรเอ่ย รอให้มันจบ session break นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆลองไปเล่น test ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ยากนะครับ back test ตามได้เลย อ่ะ จบ session break ของวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เพื่อนต้องทำเหมือนเดิมคืออะไรครับ มองหาจุดสูงสุดของ session break นี้ และจุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้ ทันไหมเพื่อนๆหลังจากนั้นเพื่อนทำอะไรครับ ตีกรอบตีด้านบนนะฮะแล้วก็ทำการตีด้านล่างแบบนี้ หลังจากนั้นก็รอการเบรกนะครับ หรือมันอาจจะไม่เบรกก็ได้ เบรกก็เข้านะครับ ไม่เบรกก็ไม่ต้องเข้า ตรงนี้มีการเบรกนะครับเพื่อนๆก่อนจะมีการเบรกขออภัยนะครับ วันนี้ session นี้ไม่ได้มีการเบรกทันไหมพอไม่มีการเบรกนะครับ เราก็ต้องหาจุด high low ของวันใหม่คือวันนี้ high ก็อยู่ตรงนี้นะครับ และ low ก็จะอยู่ตรงนี้ ทันไหมเพื่อนเพื่อนๆก็ทำการขยับนะครับ เส้นแนวนอนของเราลงมา บีบลงมาแบบนี้ บีบให้มันเป็นกรอบลงมานะครับ ที่แคบลง แล้วพอเปิดวันใหม่ session break ใหม่นะครับ เริ่มวันใหม่มาละ มันก็เบรกลงมาแบบนี้ โอกาสชนะ 60.9% นะครับ หรือ 61%เพื่อนๆเข้า sell ได้เลย อันนี้ขาลงแล้วนะครับ แต่ข้อสังเกตคือราคาต้องปิดต่ำกว่าเส้นสมมุติของเราตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปิดต่ำกว่าเราก็ทำการเข้า sell stop loss ไว้ที่ high ด้านบนนะครับ แล้วก็ RR ตั้งไว้ 1.5 เท่าปะมันก็มาแหย่ TP ไปเรียบร้อย เพื่อนๆก็ปิดไปอีก 1 ไม้ ง่ายไหม มีแค่นี้เองครับ เทรดสั้นไม่ต้องไปทำอะไรพิสดารลึกล้ำนะครับเพื่อนๆ ไปต่อนะ รอจบวันเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มองหาอะไรเอ่ย หาตัวจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของวันนะครับ จุดสูงสุดผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ ทันไหมเพื่อนๆและจุดต่ำสุดของวันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ low นี้ครับ นะเราก็ได้เป็นกรอบใหม่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมเพื่อนๆนะตรงนี้ไม่รู้มันเบรกหรือเปล่านะครับเราก็ต้อง play ไปก่อนแต่ถ้าไม่เบรกเราก็ไปรอ session ใหม่นั่นเองนะตรงนี้นะครับเพื่อนๆ session ที่ขึ้นมาตรงนี้ผมคิดว่าเป็น session วันเสาร์อาทิตย์นะครับดังนั้นเราจะต้องรอเส้นอีกเส้นหนึ่งขึ้นมานะครับเป็น session ของวันจันทร์นะฮะ อ่ะตรงนี้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆมองทันไหม อ่ะตรงนี้คือ session ของวันเสาร์อาทิตย์นะครับเราก็จะไม่มองเส้นนี้เหมือนเดิมเห็นปะอันนี้คือครบอาทิตย์แล้วนะครับเหมือนเดิมพอจบ session นี้นะครับเส้นนี้ไม่ดูนะ เน้นย้ำอีกทีนะครับ ตรงนี้ไม่ดูนะครับไม่ต้องไปดูมันนะเราจะดูเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับเราก็มองหาจุดสูงสุดนะแล้วก็จุดต่ำสุดนะครับอยู่ตรงนี้ ทันบ้างเพื่อนๆเพื่อนๆก็ตีขึ้นมา2เส้นนะครับหลังจากตีเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ดูว่ากราฟนั้นไปเลือกทางนะครับในทิศทางไหนไปเบรกทางไหนนะครับ เนี่ยตรงนี้มันเบรกลงอะไรครับลงด้านล่างเพื่อนๆก็ sell ตามเลยนะครับ SL วางไว้ด้านบน RR ตั้งไว้อยู่ที่ 1.5 เท่านะฮะเพื่อนๆ โอเคตรงนี้นะครับเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่ปิด TP ได้แต่ระยะเวลานะครับไม่ได้เป็นจบในวันนะครับอันนี้ผมมาให้ดูด้วยว่าบางเคสอาจจะถือเกิน1วันนะครับแต่น้อยมากๆนะครับจากสถิติเนี่ยผมว่าไม่เกิน 10% นะฮะที่จะถือข้ามวันนะครับดังนั้นเพื่อนๆที่กังวลในเรื่องของ swap อะไรเองก็ไม่ต้องกังวลนะครับน้อยมากๆนะครับเคสนี้แต่เอามาให้ดูกันนะครับ sell ตรงนี้เมื่อวันที่ 12 นะครับแต่ว่าเราไปปิดเอาวันที่ 14 พฤษภาคมนั่นเองนะครับตรงนี้กราฟสดๆร้อนๆเลยนะครับเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมนี้เองอันนี้ play ยาวๆให้เพื่อนๆดูนะปิดได้เหมือนกันแต่ใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ตีกรอบลงมานะครับหลัง TP ไปแล้วนะเราก็ดูวันก่อนหน้านะครับวันก่อนหน้าอันนี้ขออนุญาตปิดไปก่อนนะฮะวันก่อนหน้านะครับจุดสูงสุดคือบริเวณนี้และจุดต่ำสุดนะครับก็คือบริเวณนี้นะแท่งเทียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็เพิ่งปิดไปนะครับเราก็ยังไม่ทำอะไรนะ โอเคตรงนี้เป็น section break ใหม่แล้วนะครับ ทันไหมเพื่อนๆอันนี้เป็น section break ใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยับตัว high ลงมานะครับที่บริเวณตรงนี้และ low นะครับเพื่อนๆดูดีๆนะ low ตรงนี้นะครับต่ำสุด เนี่ยจุดสูงสุดคือบริเวณนี้นะครับ high นี้และจุดต่ำสุดคือ low นี้ถูกไหมเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับกราฟก็เปิด section break ใหม่ถูกไหมแล้วอย่างนี้แค่มาแตะนะครับยังไม่ break มาแย่หางนะฮะเพื่อนๆดูดีๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยังไม่เข้านะครับ เข้าเมื่อเบรกเท่านั้นอ่ะแท่งถัดมาเนี้ยเบรกเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้แต่ถ้าเพื่อนๆไหนไม่ชัวร์อาจจะรอเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับอีกแท่งหนึ่ง SL ก็วางไว้ที่ high นะฮะ RR 1.5 เท่า นะครับอันนี้คือหน้างานจริงนะเพื่อนๆ play มา ตรงนี้ก็วนไป TP จบไปอีก 1 ไม้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ แล้วก็ไปต่อไปต่อนะครับแล้วก็ขยับตัว high ตัว low ขยับ high low ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ให้ดูแบบยาวๆนะเพื่อจะได้เห็นว่ามันหน้างานจริงนะครับมันก็มีช่วงที่ไม่ได้เทรดนะครับพอไม่ได้เทรดแล้วเพื่อนทำอะไรนะครับจบวันนะครับมาขยับ ในกรอบอีกนะครับจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับจุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้ นะครับจุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้ แย่นะครับยังไม่เข้าทันไหมแย่แต่ยังไม่เข้านะครับห้ามเข้านะฮะ บางทีมันมาแค่แย่จุด high เดิมนะครับของวัน ตรงนี้นั่งหานะครับที่เป็น bar break break ของผมในที่นี้คือปิดสูงกว่าหรือปิดต่ำกว่านะครับอันนี้สมบูรณ์นะเพื่อนๆเข้าได้ SL วางไว้ที่ low นะครับ RR ตั้งไว้ 1.5 เท่า Easy สุดๆนะครับมาดูไม้แพ้บ้างดีกว่า นี่อันนี้ชนะมาหลายไม้นะครับมาดูไม้แพ้บ้างนะครับ ขึ้น session ใหม่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆขยับหา high แล้วก็ขยับ มาหา low นะครับ ทันไหม อันนี้ขึ้นวันใหม่แล้วนะครับหลังจากนั้นเพื่อนก็ลองดูนะครับมันไปเบรกทางไหนเบรกข้างบนเห็นป่ะครับเพื่อนๆมันไปเบรกข้างบนนะฮะเพื่อนๆก็ต้องอะไรครับใส่ออเดอร์เลยเปิด buy ทันทีถูกไหมตามเงื่อนไข SL ก็วางไว้ที่ low นะครับ แบบนี้ ก็ SL ไปนะครับตรงนี้แพ้ก็มีแพ้มีชนะนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ว่า win rate ที่ผมจัดมาให้ในวันนี้อยู่ที่ 60% นะฮะ turn กำไรเนี่ย RR 1.5 เท่าอยู่ที่ 500% นะครับภายใน 5 เดือนเท่านั้นเองเพื่อนๆที่เทรดสั้นเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมไม่ได้หวงตรงนี้ YouTube ฟรีนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแต่อยากเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมทำการทดสอบบนกราฟของ Tickmill Broker เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อใช้โบรกเกอร์อื่นยิ่ง time frame เล็กนะครับราคามีโอกาสจะเพี้ยนได้นะครับไม่เหมือนกันนะอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ Tickmill มี tradingview แล้วนะครับอันนี้ก็โปรโมทเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker เปิดบัญชี tradingview ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์เปิดบัญชีกับ Tickmill Broker นะครับไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะเพื่อนๆโอเคครับก่อนจะจากกันไปนะครับขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงวิธีการเทรดนะครับเพื่อนๆทำอย่างไรถึงได้500กว่าเปอร์เซ็นต์ใน 5 เดือนนะครับอย่างแรกก็คือเพื่อนๆเลือก session break ขึ้นมาก่อนนะครับพอเพื่อนๆเลือก session break ขึ้นมาเรียบร้อยสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คืออะไรครับให้มองหาจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดของ session break นั้นๆนะครับพอเพื่อนๆหา session break หาจุดสูงสุดต่ำสุดเรียบร้อยแล้วก็รอบาร์ที่มันเบรกขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ follow ตามเบรกข้างบนก็ buy นะครับพอมาเบรกข้างล่างเพื่อนๆก็เปิด sell เท่านั้นเองไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆโอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีใน EP ถัดไป แล้วไปทดสอบทดลองหรือใช้งานจริงแล้วได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ เป็นการแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าจะมีอะไรสนุกกว่านี้แน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ